อุ้ยเราขึ้นรถกันหมดแล้วใครมีปืนไหม
พี่สาวอยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่ไม่ขึ้นรถหรอก
นี่
อุ้ยใครเอ่ยตกรถเทจากไหนเนี่ย
เขาจอดเดี๋ยวเขาจอด
ไม่จอด ใครขับ
บริการ
อันนี้ขับรถ
ใช่ไหมการสุดหล่อสุดเท่
อันนี้ไม่เอาไปใส่รถอ่ะ
น้องผมขาวน้องอยู่ไหน นู่นโดดยองยองอยู่นู่น
นู่นนู่นนู่น
นี่คนขับรถ เออ
ถ่านหินเอาไปใส่ดี
ไงพี่สวัสดีครับน้องชายสวัสดีครับ
คนโต คนนั้นนะคนโต
เอ้ยอย่ามา นี่คนนี้คนนี้ เอ้ยอย่ายืนอย่ายืน
ครับพี่ชาย
มันจะโดนดันลง
สวัสดีฮะใครอ่ะ
โอ้ยพี่เบาเสียงคอยเนี่ย
กูอยู่ฟังเพลงอุ้ย เสือมึงกูหาย เราได้ขึ้นมาด้วย
<coughs>
เอารถเลยไหม
เนี่ย ไปแล้ว <laughs>
แล้ว